หวังว่าครั้งนี้ก็จะไม่แพ้นะ อืม หวังว่าเป้าหมายของเราในการขึ้น คอมในตอนนี้น่าจะ น่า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 จะขึ้นละมั้งวันนี้ ไม่ขึ้นก็วันพรุ่งนี้แหละ เออ
ไม่ให้กูซูมมึงให้ทำอะไรเพิ่งเวลแค่นี้มึงบ้าปะเนี่ย
อุ้ย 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 ตกใจ ตกใจ ตกใจไอ้
ยาอ่อน
เออเออเออใจใจ
มึงเคยเล่นปะเนี่ย
ใจใจเย็นเย็นครับพี่ ใจเย็นครับพี่ อย่าเพิ่งใจเพิ่งทะเลาะกันครับ ไม่เป็นไรครับ
ไอ้
คนเรามีพลาดกันได้ใช่ไหมพี่
ปัญญาอ่อนไอ้แม่งปัญญาอ่อนจริง
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โอ้ใจเย็นพี่ใจเย็น
แต่ซูมไอ้เหี้ยเพิ่งเวลสี่
ใจเย็น อุ้ย skin คิริโตะโคตรเท่ <coughs> มันร้องไงต่อลืมละ โปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีโปรดเลือกฉันเลือกฉันหน่อยไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจของฉันยังมีแค่เธอ โอเค ไป เรามาเล่นเกมกันต่อ ขออนุญาตเปิดเสียงเกม โอเค skin คิริโตะโคตรสวย The Black Swordsman โหอยากได้ อยากได้เอามาแบบ ครอบครองนะ หวังว่าครั้งนี้ก็จะไม่แพ้นะ อืม หวังว่าเป้าหมายของเราในการขึ้น คอมในตอนนี้น่าจะ น่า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 จะขึ้นละมั้งวันนี้ ไม่ขึ้นก็วันพรุ่งนี้แหละ เออ วันพรุ่งนี้ถ้าถ้าถ้าวันนี้ไม่ขึ้นผมก็จะ stream อาร์ วี ต่อให้ขึ้นพรุ่งนี้ อ่า เรียบร้อย first blood ตั้งแต่ตัวแรกเลยเหมือนกับตาแรกเลยชิบหาย ก็รีบเกินพี่ เออว่ะ เพิ่งมานั่งนึกได้นะ ผมปกติส่วนใหญ่ร้องเพลงนี่ก็จะติดลิขสิทธิ์นี่หว่าชิบหายแล้ว stream นี้จะติดไหมนะ น่าจะติดแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อความสนุกและความสบายใจของเราเราก็จะร้องต่อไป คือไม่มีอะไรอยู่แล้วนะ อืม จุดปุ๊บปรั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 บ อืม ปนปนกีปนกีป่าเขา ระวังตัวเหรอ อีแน่ปาดหนึ่งที โอ้โห เวเลตกิ้งทีเดียวแม่งเท่ากับ damage ผมปาด ไม่แรงกว่าดิ ป่าเขาเป็นอะไรคิวเลนใช่ไหมโอเคคิวเลน ปั๊บปุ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 ๊บ อุ้ย damage ไม่พอ โคตรแย่ damage ไม่พอ คิวเลนก็ไม่รู้อยู่ไหนด้วยครับโอ้แล้วมันรู้ด้วย
ไม่กูซูมมึงให้ทำอะไรมึงเวลแค่นี้มึงบ้าปะเนี่ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยตกใจตกใจตกใจไอ
ยาอ่อน
เออเออเออใจใจ
มึงเคยเล่นปะเนี่ย
ใจใจเย็นเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่อย่าเพิ่งใจเพิ่งทะเลาะกันครับไม่เป็นไรครับ
ไอ้
เรามีพากกันได้ใช่ไหมพี่
ปัญญาอ่อนไอ้แม่งปัญญาอ่อนจริง
ไม่ไม่เป็นไรครับ
หายถ้าเล่นไม่เป็นกูคงไม่โลตันหรอกมั้งไอ้ โอ้โหเดือดเลย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โอ้ใจเย็นพี่ใจเย็น
แต่ซูมไอ้เหี้ยเพิ่งเวลสี่
ใจเย็น ใจพี่พี่ได้ยินเสียงผมไหมครับ
โคตรรั่วเลย ผมได้ยินผมได้ยินไอ้เหี้ยแม่งมึน
อ๋อ อ๋อเพื่อนเขาอาจจะ อาจจะไม่ได้ดูหรือเปล่าเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
บ้าเปล่า <laughs> ของไม่มีมันจะให้ยิงเร็วแค่ไหนวะ ผมน่างงใจแม่งจริง
ผมก็งงใจเหมือนกัน
ที่ฝ่ายเพิ่งจะต้นเกม
เอาเป็นว่า อุ้ยอุ้ยชอบชอบหลบแบบดิจิตอล
มัวแต่ซูมจะรั่ว
อย่าเรา
มามา
พี่เอาสูตรระวังนะ
เจ็บนะ นาคอสล้วงได้ปะ
มัน
อมมาแล้วอมมาแล้ว
ผมแล้วสวย สู้สวย
สวย
เนี่ยพี่เอลสูเขาเล่นเป็นนะเนี่ยโหดูดิ
ขออีกทีขออีกท
เนี่ยีเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาฟาร์มแทนผมเลยก็ได้ไม่แบ่งคิวผมเลย <laughs> บางทีพี่ก็แบ่งให้ผมบ้างก็ได้
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่ไม่
ขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรผมผมแซวเล่นผมแซวเล่น
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เกมนี้
ขอโทษขอโทษช็อตเมื่อกี้ขอโทษด่วนเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผม
ผมลืมผมลืม
ผมแซวเล่นปกติผมก็ไม่ได้คิวอยู่แล้วแหละป่าย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะคอยโป๊กให้
assist assist ประมาณยี่สิบอะเคยนะ ค่าศูนย์
เดี๋ยวคอยโป๊กให้เดี๋ยวคอยโป๊กให้แล้วไปเก็บคิวเลยก็ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวได้ของอีกชิ้นหนึ่งน่าจะโป๊กแรงอยู่
โอ้โห ผมอยากเห็นสกอร์เอลสูแบบยี่สิบ kill ทำได้ไหมฮะ ฝันดีครับน้อง
<laughs> ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ซิปมันกิ้งเข้ามาเมื่อกี้มันกิ้งมาฆ่าเพื่อนชัดๆเลยนั่นนะ
ใช่ใช่โยน
ไวเลตบอก
<laughs> โยนเลยล่ะ
ชอบ ถอยเพื่อนกิกซี่
เจ็บนะเจ็บนะ
สวยรัดได้
อืมนิดเดียว
ไม่นะอย่าทำเพื่อนฉัน สวยรัดไม่ได้
ชิวเลนไม่เล่นเหรอ
ใช่เกมนี้ผมยังไม่เห็นคิวเลนเลยนะ
เอาบัฟบัฟ อ่ะบัฟบัฟได้บัฟฟรี
เฮ้ยดีดิเฮ้ยเรารีบจบก่อนแปดนาทีเฮ้ยสิบสองนาทีใช่ไหมเพื่อนในนี้ เขาออกหรือเปล่า
ก็ดาวฟรีไปหนึ่งดาว
ใช่ ผมอยากได้อย่างเงี้ยแหละผมจะได้ขึ้นคอมไว
อ่าใช่ครับเหมือนกัน
ๆภารกิจ
ผมรีบหนีจากใดเนี่ยผมปวดหัวมากเลย
เหรอเอ้ยตาหน้าตาหน้ามากดร่วมกันไหมฮะ
ได้ครับได้ได้
ผมได้มิตรภาพเพื่อนไปหนึ่ง อี พี ระวังนะระวังนะ
เคลียร์คลิปจบ บอลลอดมา
แหลมมะเนี่ยนายนะ เราแบบดิจิตอล
ปล่อย โป๊ะโอ้โหแม่งโชกทันเมื่อกี้สวยสวย
ได้ป้อมล่างนะ
นาตยาเจ็บ
พี่มาน้องปาดปาดชอบชอบปึ๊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 บสวยเอลสูได้อีกแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อชัยชนะเราต้องเราต้องทำเพื่อทีม
ยิง ยิงไปพอดี บัฟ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 ฟ้าบัฟฟ้า
เอลสูเอาเลยเอลสูเอาเลย
ยิงไปพอดี
เราเรา support นายอยู่แล้ว เอลสูเอาเลยเราเรายกให้เนี่ยซูมเก็บเลยปั้งเนี่ย
ผม
อ่าเรียบร้อยโอเมก้าไปแทนแล้วไม่เป็นไร
เดี๋ยวรีแป๊บเดี๋ยวรีแป๊บไม่ดีจะมีป้อมหลังเลือดอยู่ เอ้ยไวโอเจ็บนะไวโอเจ็บนะ
เดี๋ยวผมจะเข้าไปโยนเพื่อให้เอลสูเด่นนะฮะ
ช็อกแล้วช็อกแล้วช็อกแล้ว
พี่มาน้องปั๊บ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 สวย สวยไม่ได้สักคิวอ๋อได้ดีว่ะ
อือหือนิดเดียว ความแตกความแตก
โอเคดาวฟรี ชอบฟอบ มีสี่ ดาวเพื่อดาวเพิ่มมาหนึ่งแล้ว ดีใจมากเลย ต้องร้องเพลงฟ้าให้เป็นรางวัล ต้องร้องเพื่อเป็นขวัญกำลังใจของตัวเองหน่อย บอกฟ้าจะไม่ส่งมาให้เธอมีใจ ส่งมาทำอะไร